ครับ ก็วันนี้ จะมาสาธิตวิธีการทำฝา ปิด เบ้าขนมครกนะครับ พอดีผมไปที่ตลาด ก็อยากเปลี่ยนใหม่อยู่เหมือนกัน ก็ได้ซื้อเนี่ยครับ ถาด ถาดใส่ ถาดใส่ ใส่อเนกประสงค์ใส่อะไรก็ได้เลยครับ ก็พอดีซื้อมาก็ใช้ ผมก็ใช้อย่างนี้แหละครับ ประมาณนี้ ใบหนึ่งก็ประมาณอยู่ที่ ตัวนี้ผมซื้อมาหนึ่งร้อยบาทนะครับ แต่ใบเก่าที่ผมใช้อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวมาให้ดู นี่ครับ แต่ตัวนี้มันจะบางหน่อย ผมซื้ออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับ แต่ผมใช้เป็นหัวจุกของ กาน้ำร้อนนะครับ ที่มันเก่าๆผมก็เอาออกมา ดัดแปลงใช้ใหม่ เจาะรูตรงกลางนี่แหละครับเนี่ย พอดีผมเห็นอยู่ทุกอย่างยี่สิบบาทมันมีขายนะครับ ซื้อมาอยู่ ประมาณยี่สิบบาทนี่แหละครับ ป้ายหลุดละเนี่ยครับ ยี่สิบบาท มีสำเร็จเลย พอดีตอนนั้นที่ผมทำใหม่ๆผมหาซื้อก็ไม่มี ตอนนี้ร้านยี่สิบบาทก็เยอะ ก็เห็นก็พอดีอ๋อพอดี จะได้ใช้ใหญ่ๆหน่อย จะได้เวลาจับอย่างนี้จะได้ไม่ไม่ร้อนมือ บางทีก็ จับไอ้ตัวเล็กๆมันบางทีมันก็ ตรงนี้จะ โดนลวกนะครับ อ่ะ ก็มาทำกันเลยนะครับ ก็อุปกรณ์ก็หาได้ อยู่ในบ้านประจำครัวเนี่ยแหละครับ ผมซื้อไว้ ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้เป็นตะปูตอกเอาก็ได้ ตอกตรงกลางๆตรงนี้แหละครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเจาะเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ จะวัดจุดศูนย์กลางให้ดูนะครับ ถาดใบนี้มัน กว้างเท่าไหร่ ก็ไม่ถนัด <laughs> คงไม่เป็นไรเนาะ นี่นะครับ กว้างอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ถาดใบนี้ กว้างที่ประมาณสามสิบห้าเซนติเมตร เดี๋ยวเราจะมาหาจุดศูนย์กลางมัน จุดศูนย์กลางก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดครึ่งครับ สิบเจ็ดครึ่ง เดี๋ยววัดเลยนะครับ จะได้ทำให้ดูนะ เราก็เอาหน้าตัวนี้ออกเลยก็ได้นะ เราวัดด้านข้างก่อนนะครับ แล้วก็จุด ใช้ปากกาเมจิกนะครับ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสว่าตรงไม่ตรงนะครับ ไม่เป็นไร ทำไปเลย ถ้ากลัวไม่ตรงก็วัดอีกข้างนะครับ เกือบไม่ตรงจริงเลย นี่ครับ เห็นไหม เห็นอยู่เนาะ นี่จุดตรงนี้ สิบเจ็ดครึ่งเนาะ อ่ะ ทีนี้ก็จะมาทำการเจาะเลยนะครับ โดนโค้งไม่เป็นไร เตียงตัวเอง <laughs> ถ้าไม่มีก็ใช้ตะปูเจาะก็ได้นะครับ งั้นก็จ้างคน เอ่อ จ้างร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้ที่เขามีสว่านเจาะให้ก็ได้ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว จะมาลองดูว่า จะใส่ไอ้นี่ได้ไหม พอดีไหม มาดูนะครับ ไม่ได้เดี๋ยว ทำให้กว้างขึ้นสักหน่อย นิดนึง นิดนึงนะ ใช้ไขควงนะครับ โอ้ยไม่มีที่ ไม่มีที่ขัน <laughs> โทษที เดี๋ยว ต้องใช้ครีม ใส่แหวนรองก่อน หมุนเข้าให้สุดเลยนะครับ นี่แล้วก็หมุน ตัวด้ามจับใส่เลยนะครับทีนี้ เนี่ยครับ สบายครับไม่ต้องลงทุนเยอะ ลงทุนแค่ร้อยกว่าบาท ร้อยนิดๆร้อยยี่สิบบาทนะครับ ได้แล้วไม่ต้องไปสั่งซื้อในเน็ต ให้ยากนะครับเราทำแบบง่ายๆ ใช้วัสดุแบบบ้านๆเรานี่แหละหาใช้ได้ ดัดแปลงเอา ไปหาซื้อก็ยากครับผม เดี๋ยวจะสั่งซื้อในเน็ตเดี๋ยวก็สั่งซื้อตรงนั้นนี่ยากไม่ต้องไปหาซื้อให้มันยาก ใช้แบบนี้ประหยัดกว่าครับสวยด้วย พอดี ถาดตัวนี้มัน เอ่อตาอะไรตาจรวดเนาะ ดีกว่าแบบเดิมอยู่หรอกครับมันหนาดีแบบนี้ แต่แบบเดิมมันจะบางไปหน่อยที่ผมซื้อมา ตามได้อยู่หรอกนะครับเนาะ แบบนี้ ง่ายๆไม่ยากนะครับ ลองทำดู จะได้ไม่หาซื้อยากเนาะ หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์ จาก คลิปไม่มากก็น้อยนะครับนะ ยังไงก็ ฝากกดติดตาม กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเตือน ดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คงจะได้ประโยชน์นะครับเนาะ ยังไงสงสัยอะไรก็ทักมาที่ใต้คลิปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ ทุกคำถาม ไม่มีกั๊ก จะบอกให้หมดนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามคลิปนี้